นี่มาทาน
This papadam no.
อาหารอินเดีย อันนี้เขาเรียกปัปปะรัม เป็นของอินเดียเหนือนะคะ ปัปปะรัมชาติมันจะออก เค็มๆ เค็มๆ เหมือน อะไรนะ มันถั่ว เหมือน อะไรสักอย่าง เค็มๆ แต่วันนี้เขาย่างออกเป็นสีดำๆนิดนึง นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมเครื่องเคียง อันนี้ผักนะคะ เป็นผักดอง มาชิมเครื่องเคียงผักดอง แครอทค่ะ ไม่อร่อยเลย แล้วก็
Oh my kochai.
แล้วเราก็มา ลองแกง ซัมบา นะคะ หวานค่ะ หวาน แล้วก็ อันนี้เรามาลองจัตนี่ จัตนี่นี้ผสมกับมิ้นท์ ผักชี แล้วก็พริก แล้วก็เกลือ แล้วก็วาซาเกะ แล้วก็
Min.
เครื่องเทศนิดหน่อยนะคะ หอมผักชีค่ะ มันก็จะเผ็ดๆเค็มๆ และ signature ของทุกร้านที่จะต้องมีก็คือ โยเกิร์ต โยเกิร์ตเนี่ยค่ะ โยเกิร์ตธรรมดา แต่ว่าเขาจะใส่แค่ เกลืออย่างเดียว รวมไปถึง อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ร้านอินเดียเหนือจะมี แล้วก็เพิ่งมาเจอที่ร้านนี้ก็คือร้านอาลีบาบาที่พัทยา <coughs> คือ <coughs> หอมดองค่ะ เราจะชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็แก้เลี่ยนได้ วันนี้จะพาทุกคนมาทานปารีปูรีนะคะ ปารีปูรี อันนี้คือ ซอสมะขาม แล้วก็ มันจะมีน้ำเครื่องเทศ นะคะ เราจะมาดูวิธีการกินปารีปูรีนะคะ ข้างใน เจาะมาแล้วใส่มีมัน ถั่วนะคะ แล้วก็ เราก็มาใส่ ซอสมะขาม
You no use water, right?
Yes
I also no use.
พร้อม กับ น้ำของเขานะคะ น้ำของเขา ชุบ นะคะ
Mm.
แล้วก็ ทุกคน เข้าปาก อร่อยแล้วก็ ใส่ซอสมะขามเข้าไป นะคะ มะขามแล้วก็ตามด้วยน้ำ นะคะ นะคะแล้วก็ นี่นะคะ เข้าปาก